สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> มาพ้อกับวังเวงไส้กรอกอีกแล้วครับผม อันนี้ออเดอร์อยู่บ้าน จักไม้แม่
20 ค่ะ
ออเดอร์อยู่บ้าน 20 ไม้ครับผม หมดพอดี
ส่งไปแล้ว 40
ส่งไปแล้ว ออเดอร์ออนไลน์ 40 ข้อ มื้ออื่นเฮ็ดใหม่ครับผม เอาได้มื้อละส่ำนี้ละ โอ้ย ฮ้อน ตาหน่อยก็ไปส่งของให้แพรวา เพิ่งกลับมา พอดีเพิ่นยัดแล้ว <coughs> ยัดออเดอร์ที่นำบ้าน ที่เขาเจ้าสั่ง 20 ไม้ ป้าลาวอยู่กรุงเทพฯ พุ้นนี่ สั่งให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านกิน
สั่งให้ปู่ให้ย่า
สั่งให้ปู่ให้ย่าให้ยาย อยู่กรุงเทพฯ ก็สามารถสั่งได้ โอ้ย แต่ว่าตาหน่อยคงบ้านอื่นตาหน่อยก็จักสิไปส่งจั่งใดเนาะ บ่ฮู้บ้านเขาเจ้า ไม้ละ 10 บาท ไม้ใหญ่ๆ นะครับ
ไม้ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง
ไม้ใหญ่อีหลี เอาขึ้นย่างเลยบ่
เดี๋ยว
กับพอได้ขายพี่น้อง ขายมื้อละ 50 40 ไม้
40 ไม้
ฮะ
40 ไม้แหละ
40 ไม้ 50 ไม้ มื้อนี้ยังอีกห้าไม้บ่แม่นบ่
เฮ็ดมันเบิด มื้ออื่นค่อยกิน โอ้ มื้ออื่นแบบติดของครูโนดอีก
ติดของครูโนดแล้วก็ติดของ
เพิ่นไปวัด
เออ เพิ่นไปวัด
มื้ออื่นต้องเฮ็ดแต่เช้าๆ
ติดของแม่นุช เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปต้องก่อน ได้ก่อน
ได้ก่อน 11 โมง
ได้ก่อน 11 โมง เพราะว่าเพิ่นต้องเพล
แล้วก็ของครูโนด
แล้วก็
50 ไม้
ของครูโนดก็ 50 ไม้ ของเพิ่นไปเพล 20 ไม้แม่นบ่
จ้ะ
เฮาเฮ็ดให้ 20 ไม้ก่อน เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปให้ไปเพล
จ้ะ
เดี๋ยวมันสิบ่ทันเพลเพิ่น
แล้วใส่ลำอันนั้นใส่ละพ่อ
อิหยัง พุ้น
มื้ออื่นกะมีของครูโนด50ไม้กะครูอั่นให้แจกครูโนดเพิ่นซอยอุดหนุนก็ให้แจกผู้เฒ่า แจกผู้เฒ่าแจกเด็กน้อยแถวบ้านนะพี่น้อง
แจกผู้เฒ่าแจกไทบ้านนั่นล่ะ
จ้า ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ มากินไส้กรอก
แพรวาก็สิใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุง
เอาไปแจก แล้วก็สิเอาไปเพิ่นที่กักตัวเนาะ กักตัวโควิดพร้อมเนาะ
จ้า
เอาไปห้อยไว้เพิ่น ขายมื้อละส่ำนี้ก็พอพี่น้อง
มันบ่เมื่อยเจ้าของจ้ะ
มันบ่เมื่อยเจ้าของ ถ้ามันหลายก็ค่อยๆแบ่งเอา
จ้ะ
ต่างเฮ็ดอยู่บ้านนำ
เฮาเลี้ยงเจ้าของหลายมันปวดหลังปวดเอว ข้าวน้ำก็บ่ได้กินห่าลางมื้อเลี้ยงเจ้าของ
ดีนะมื้อนี้กินข้าวแล้ว
จ้า ค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ไปสิย่างไปให้ป้า
โอเค ครบพอดี ก็นี่แหละธุรกิจอยู่ในบ้านพี่น้อง เฮาโชคดีแน่ เพราะว่า ถึงเฮาสิอยู่นอกทุ่งแต่ว่าเฮาก็ฮู้จักคนในหมู่บ้านแหมเพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดแต่น้อยเนาะเฮาก็
ถึงเฮาบ่ฮู้จักเพชรก็ว่าเพชรสิแล่นขายเด้พี่น้อง ย่าง
เป็นหยังแต่แพรว่าคือบ่เอารถเข็นเข้าไปขายในหมู่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้มัน
โควิดมันระบาด
ก็เลยเทิงอยากอยู่นำลูกพร้อมกะ
ช่วงนี้ก่อน พักไว้ก่อน เอาขายออนไลน์ขายจังซี่ก่อน
ขายจังซี่ก่อน ธรรมดาแพรว่าแต่ก่อนนี่แพรว่าก็ขายอยู่สี่แยก สี่แยกในบ้านล่ะเนาะแพร
จ้ะ
บัดนี้
ให้ป้าน้อยไปส่งเอา
บัดนี้มันมีโควงโควิดก็เลยหยุดมาขายของออนไลน์ ขายของออนไลน์ก็พอขายได้พี่น้องลางคนถามว่า เอ้า พวกเจ้าเซาขายไข่ก็ขายหยุดหยุดลูกค้าสิบ่หนีหมดบ่กะมีแต่ลูกค้าอยู่
ลูกค้าเก่าๆ
ลูกค้าเก่าๆ ผู้เฒ่า ผู้แก่ ผู้แส ผู้สาว เพิ่นเคยกิน
แค่เฮาไปประกาศว่ามื้อนี้เฮาขายไส้กรอกเด้อ เฮามีไส้กรอก
เพิ่นก็สั่งแล้ว เอามาให้สองไม้ สามไม้
มาให้ห้าไม้แน่ สี่ไม้แน่
ปากต่อปากกับพี่น้อง
แค่เฮาไปประกาศขายเพิ่นก็ซื้อ เพิ่นเคยกินนำของเฮาแล้วเนาะ
บัดนี้เทิงตาหน่อยขายทางเฟซพร้อม ขายเทิงออนไลน์ ขายเทิงยูทูบพร้อม ก็
เออ พี่ที่เราโทรมาเมื่อเช้านี่
ฮะ
แม่ไปหาของเราคือบ่เห็น เราว่าเราแชทมาเฟซแม่ ในเฟซบ่มีเด้อจ้ะ
เฟซหยัง
เราว่าเราแชทมาเราสิซื้อปลาส้ม แม่หาบ่มี กินไม้เดียวอิ่มพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อมาลองชิมเบิ่ง
นี่ละ เดี๋ยวย่างเสร็จ เดี๋ยวตาหน่อยก็เอาไปส่งพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บจั่งว่าอีกเที่ย เอาไม้ใหญ่ไว้ก่อน แซ่บอยู่ดอก
เอา ว่าบ่แซ่บลูกค้าสิมาซื้อบ่ แม่ค้าบอกว่าบ่แซ่บ ผู้ใดสิมาซื้อติ โอ้ย
ให้ลูกค้าตีซั่นตั่วเนาะ
เอา บ่แซ่บก็อย่าเฮ็ดว่าซั่น ลูกค้าว่า
แซ่บอยู่จ้า
โอเค พี่น้อง ไปก่อนครับผม เดี๋ยวย่างหอมๆ เดี๋ยวก็สิไปส่ง ก็ยังขายคือเก่า ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ว่านะ สิได้ไปซื้อวุ้นเส้นอีกอยู่ อ้าว ไกลไกลไกล กับบรรยากาศ วังเวงไส้กรอก วันนี้ทำออเดอร์ ในบ้าน 20 ไม้ แล้วก็ออเดอร์ส่งทางออนไลน์ เพิ่งได้เซา นี่ละ จบชุดนี้ก็ได้พักผ่อนแล้วพี่น้อง ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม